เรื่องราวของสองพี่น้องเจ้าของอพาร์ตเมนต์เก่าแก่โบราณที่ต้องการจะขายที่นี่ทิ้งไป ประจวบเหมาะกับมีหนึ่งในลูกบ้านได้ทำการสังหารแมวของพวกเขาทำให้ทั้งคู่ก็ต้องกลายเป็นนักสืบไปโดยปริยายไล่บี้ตามสืบกันกระจุยหาว่าใครคือคนปลิดชีพเหมียวเหมียวเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นในภาพยนตร์เรื่อง The Cat ใครฆ่าน้องเหมียว แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศอพาร์ตเมนต์เก่าแก่100 ปีที่ตอนนี้ได้มีน้องเหมียวกำลังทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเดินสำรวจห้องโน้นห้องนี้ก่อนมันจะไปเตะปลั๊กไฟจนมีควันขโมงโฉงเฉงทำให้สัญญาณเตือนก็ร้องดังจนเหล่าลูกบ้านนั้นก็ตกใจรีบเปิดไฟออกมาดูไม่นานน้องเหมียวนั้นก็เดินไปร่วมงานศพของลูกบ้านที่เขานั้นแก่ตายในห้องพักในตอนนั้นน้องเหมียวนั้นก็มองไปเห็นฝาแฝดทำให้มันนั้นก็ตกใจรีบเดินหนีไปทันที จากนั้นเราจะได้เจอกับสองพี่น้องเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่กำลังทะเลาะกันแย่งอาหารในตู้เย็นเพราะตอนนี้ของกินของพวกเขานั้นร่อยหรอจนแทบจะแดกกันเองอยู่แล้วในตอนนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่องและรู้ทันทีว่าต้องมีใครกำลังยิงขู่น้องเหมียวของพวกเขาแน่ๆอเดโอพีชานั้นก็สั่งให้ฟาเลียปิดไฟเพื่อจะได้ส่องกล้องดูว่ามือปืนยิงแมวนั้นเป็นใครซึ่งพวกเขานั้นก็มองหาอยู่นานแต่ก็ไม่รู้ทิศทางเสียงปืนนั้นมาจากไหนเลยพากันเดาทรงๆว่าต้องเป็นปืนยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้จากนั้นพวกเราก็จะเห็นเจ้าของปืนที่แท้จริงที่กำลังเล็งกระสุนใส่น้องเหมียวโดยมาดามคนนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกบ้านที่ชอบทำตัวลับๆล่อๆอยู่เรื่อยส่วนน้องเหมียวที่รอดจากกระสุนปืนมาได้ก็คาบปลาตัวบักเอเปบกลับมาให้เจ้าของสองพี่น้องที่เห็นอย่างนั้นก็รีบไปแย่งปลามาจากน้องเหมียวโชคดีชิบเป่งมีของกินมาเสิร์ฟถึงที่ เช้าวันรุ่งขึ้นอเดโมนั้นก็ออกไปหากระสุนปืนเพื่อจะเก็บไว้เป็นหลักฐานซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนพอดีเหล่าลูกบ้านนั้นก็ต้องพากันจ่ายค่าเช่าซึ่งเขานั้นก็เดินไปทักทายฝาแฝดเพื่อนของลูกบ้านคนที่ตายก่อนจะทวงค่าเช่าเพราะตามสัญญาจะย้ายออกต้องแจ้งล่วงหน้าภายใน30 วันแต่คนตายนั้นเล่นจากไปกระทันหันเท่ากับว่าเขานั้นผิดสัญญาแต่ยินอย่างนั้นฝาแฝดนั้นก็แอบหัวร้อนขนาดคนตายมันนั้นก็ยังไม่เว้นเผลอๆที่เพื่อนตายก็เป็นเพราะกฎบ้าๆบวมๆของที่นี่ก่อนฝาแฝดนั้นจะพูดขึ้นมาว่าถ้าอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอาสิแต่อย่าลืมหาวิธีให้คนตายเดินขึ้นศาลด้วยละกันอเดโมที่ได้ยินเขานั้นก็พูดไม่ออกทันทีและจัดการไปทวงเงินกับห้องเช่าห้องอื่นแทนรปภ.เลยบอกว่าเหล่าลูกบ้านจ่ายเงินกันหมดแล้วยกเว้นห้องของนักบุญกับห้องของแวนด้าส่วนฟาเรียพอเห็นว่าลูกบ้านนั้นปลิวไปหนึ่งรายเธอนั้นก็รีบขีดฆ่าชื่อทิ้งทันทีและตอนนี้ก็เหลือลูกบ้านเพียง6ห้องเท่านั้นซึ่งเธอนั้นก็ happy กินปลาที่แมวหามาให้อย่างมีความสุขแต่พอจะกินอีกครึ่งตัวพี่ชายนั้นก็แย่งไปคามือโดยอเดโมเขานั้นก็คำนวณรายรับรายจ่ายหักโน้นหักนี้และห้องไหนนะค้างชำระซึ่งฟาเรียนั้นก็หูพึงดูสิว่ามันจะตกมาถึงข้าพเจ้าจักบาทพอได้ยินว่าห้องนักบวชค้างชำระเธอนั้นก็ถึงกับมือไม้สั่นแถมพอเห็นรายรับที่มันหาร2ออกมาก็ตกคนละ 70,000 ลีเท่านั้นเธอที่เห็นอย่างนั้นนั่นก็เครียดเพราะทุกวันนี้เราแทบจะแย่งแมวกินข้าวกันอยู่แล้วได้มาเท่านี้มันจะไปพอยาไส้อะไรและทั้งคู่นั้นก็มองไปที่กระดานรายชื่อเพราะยิ่งเราเตะลูกบ้านออกไปเท่าไหร่รายได้เรานั้นก็น้อยลงและพรุ่งนี้เธอจะโทรเรียกทนายให้มาที่นี่จะได้จบเรื่องนี้ไวๆสักที เช้าวันต่อมาเราจะได้เจอกับแวนดาที่กำลังโดนผู้ชายฉุดกระชากลากดึงพร้อมกับทำร้ายร่างกายไม่ยอมให้เธอนั้นลงจากรถอเดโมกับรปภนั้นก็มองอยู่นานก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปเคาะรถทำให้แวนดาก็พ้นจากผู้ชายคนนี้ลงมาได้แต่อเดโมที่เห็นสภาพเธอสะบักสะบอมขนาดนี้เขานั้นก็ไม่ไหวเดินตามไปทวงค่าเช่าแถมยังถามละลาบละลวงว่าผู้ชายที่ตบตีเธอนั้นเป็นใครซึ่งเธอนั้นก็บอกด้วยความเจ็บปวดว่าเขาน่ะคือเจ้านายของเธอและเธอกับเขานั้นก็เล่นชู้กันแถมยังบอกว่าเธอน่ะกุมความลับธุรกิจสีเทาของเขาเอาไว้และวันดีคืนดีเขาก็ชอบประสาทแดกใส่เธออย่างนี้อเดโมที่ฟังจบเขานั้นก็ทวงค่าเช่าต่อไปและถือวิสาสะเดินตามไปทวงถึงในห้องซึ่งพอเธอเซ็นเช็คให้เขานั้นก็ไม่จบอยากรู้ว่าทำไมเธอนั้นไม่ย้ายไปที่อื่นสักทีได้ยินอย่างนั้นแวนดานั้นก็บอกทันทีว่าห้องนี้มันเช่าตั้งแต่รุ่นแม่ของเธอแถมอีกอย่างถูกขนาดนี้จะไปหาที่อื่นทำไมส่วนอเดโมที่รับเช็คมาเขานั้นก็ไม่ยอมกลับเดินตามไปถามโน่นถามนี่ขนาดว่าเธอนั้นอาบน้ำก็เดินตามไปคุยมันตรงนั้นแวนดาได้เห็นอย่างนั้นเธอนั้นก็รีบปิดประตูหนีแต่เขานั้นก็เปิดกลับเข้าไปบอกว่าเขาเคยเห็นเธอเปลือยตั้งแต่แบเบาะใหญ่ขึ้นมาหน่อยทำเป็นมาเขินอายและด้วยความที่เขายังเห็นไม่ชัดพอเลยเดินไปดูใกล้ๆกว่าเดิมเรียกได้ว่าชัดระดับรูคุ้มขนแต่ในตอนนั้นเขานั้นก็ยังตาดีมองไปเห็นหนุ่มตัวแม่ที่กำลังเต้นรำกับคนรุ่นลุงและเขานั้นก็มองดูอยากรู้ว่าหนุ่มตัวแม่คาบใครมากินที่นี่แต่หนุ่มตัวแม่ที่มองมาเจอก็รีบตะโกนด่าอเดโมที่สาระแนไม่เข้าเรื่องจนคู่ขาของเขาที่อายนั้นก็วิ่งหนีไปหลังจากเผือกมาเสร็จเขาก็ยังกลับมาจนกับแวนด้าอยากจะนั่งร่วมดินเนอร์กับเธอ feel ว่ากินข้าวฟรีแต่ในตอนนั้นหนุ่มของแวนด้านั้นก็โทรมาเททำให้เธอนั้นก็เซ็งอุตส่าห์อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวรออย่างดีอเดโมที่เห็นเธอเซ็งเขานั้นก็อยากรู้ว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใครเท่านั้นแหละเธอนั้นก็ด่ายับบอกว่านี่มันธุรกิจของเธอและมันนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเพราะว่าเธอนั้นยังโสดจะนอนกับใครท่าไหนก็ได้ซึ่งพอพูดจบเธอก็มองไปที่หน้าของอเดโมในไหนคืนนี้เธอน่ะก็โดนผู้ชายเทและเขานั้นก็วางเวอร์ทำไมไม่อยู่ดินเนอร์กับเธอที่นี่เลยล่ะซึ่งอเดโมที่อยากกินของฟรีอยู่แล้วเขานั้นก็ตกลงทันทีก่อนเธอนั้นจะเดินมาแนบชิดพร้อมกับคำถามชวนสยิวกิ้วว่าถ้าเช่นนั้นก็ค้างกับเธอที่นี่ไปเลยสิได้ยินคำนี้เข้าไปอเดโมนั้นก็น้ำเดินอย่าท้าขึ้นมาเชียวนะแต่ว่าตอนนั้นแวนดานั้นก็มีสายเข้าเพราะฟาเรียนโทรตรงมาหาพี่ชายรู้ดีว่าพีต้องมามุดหัวอยู่ห้องแวนดาเขาที่ถูกขัดจังหวะก็ด่าน้องสาวรัวๆบอกว่าเขายังโสดจะนอนกับใครท่าไหนก็ได้แต่น้องสาวนั้นก็ไม่สนเรียกให้พี่รีบมาคุยกับทนายเดี๋ยวนี้เลยจากนั้นสองพี่น้องนั้นก็ปรึกษาทนายเรื่องราคาขายอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เพราะทั้งคู่ต้องการจะขายมันเต็มแก่แต่ทนายนั้นก็อ่านข้อกฎหมายต่างๆให้ฟังหากยังมีลูกบ้านอยู่เจ้าของบ้านนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ขายและไม่มีสิทธิ์ไล่ลูกบ้านออกโดยไม่มีเหตุอันควรเพราะเช่นนั้นพวกเขาก็จะถูกฟ้องร้องทันทีซึ่งพวกเขาก็ลองให้ทนายนั้นคำนวณหากว่าลูกบ้านย้ายออกไปหมดแล้วและถ้าพวกเขานั้นขายตึกนี้พวกเขาจะได้เงินจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งทั้งตึกถ้าราคาขายออกก็จะได้ประมาณ 1,000 ล้านลี ส่วนหารสองพี่น้องก็จะตกคนละ500 ล้านลีนั่นเอง ได้ยินอย่างนั้นสองพี่น้องนั้นก็ตาลุกวาว อยากจะปิดจ็อบให้ได้ไวๆ เพราะตอนนี้เหลือแค่เพียง6ห้องเท่านั้น และหากขายได้เมื่อไหร่เราจะได้ต่างคนต่างไปสักที ได้ยินอย่างนั้น ทนายนั้นก็อยากรู้ว่าทำไมสองพี่น้องนั้นถึงเกลียดกัน เท่านั้นแหละ พวกเขานั้นก็รีบออกตัว บอกว่าพวกเขาไม่ได้ถูกกันตั้งแต่แรก แต่ว่าพ่อกับแม่ดันยกมรดกให้เราทั้งคู่ดูแลอพาร์ตเมนต์ร่วมกัน มันเลยผูกกันไว้ไปไหนไม่ได้สักที และถ้าขายที่นี่ได้เมื่อไหร่เธอจะได้แยกย้ายจากไอพี่ชายที่ชอบไปแอบดูแวนด้าอาบน้ำคนอะไรดันไปชอบสาวขายบริการ ได้ยินอย่างนั้นพี่ชายนั้นก็จัดการกำราบน้องล็อกคอจี้เอวฟาเลียที่ไม่ไหวจะทนเลยจะวิ่งไปหยิบกระทะกะว่าจะมาฟาดพี่ชายต่อหน้าทนายแต่ในตอนนั้นก็มีเสียงปืนดังลั่นทนายที่เห็นอย่างนั้นก็เผ่นแลบออกไปจากที่นี่ไม่ต่างจากสองพี่น้องที่พากันกลัวหัวหดเท่านั้นแหละเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่นั้นก็รีบมาที่สอนอทันทีแต่ว่าตอนนั้นสารวัตรนั้นก็มีเรื่องด่วนเพราะมีคนโทรมาแจ้งว่ามีคนร้ายอาวุธครบมือบุกเข้ามาในร้านขายของแถมยังมีสายเข้าอุบัติเหตุรัวๆแต่สองพี่น้องที่รอไม่ได้ก็แหกปากเรียกสารวัตรมารับเรื่องคดีของเขาเดี๋ยวนี้สารวัตรที่เห็นทั้งคู่ดูเร่งรีบก็คิดว่าคงต้องมีเหตุร้ายแรงแน่ๆแต่ที่ไหนได้พวกเขานั้นมาแจ้งความเรื่องที่มีคนยิงแมวของเขาตายและพวกเขาก็ต้องการหาตัวคนร้ายมาเดี๋ยวนี้ฟาเลียที่หัวหมอนั้นก็ด่าในเมื่อตำรวจเป็นคนของประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยงรับคดีไม่ว่าจะคดีเล็กหรือคดีใหญ่ก็ควรจะรับเรื่องของประชาชนและเธอนั้นก็โชว์กระทะให้ดูที่มีรอยกระสุนยิงทะลุมาพร้อมกับหลักฐานที่อุ้งเท้าแมวที่มีสีเขียวนั้นติดเท้ามาและขอให้สารวัตรลงบันทึกประจำวันเอาไว้ส่วนเธอกับพี่ชายจะไปหาหลักฐานมาเพิ่มเพื่อลากตัวคนผิดมาเข้าคุกเข้าตารางให้ได้ซึ่งตั้งแต่นั้นมาอาเดโมก็ทำตัวเป็นนักสืบคนนั้นคุงคอยตามสืบว่าใครนะฆ่าแมวของพวกเขาเพราะถ้ายิ่งได้ตัวคนผิดมาไวๆพวกเขาก็จะได้ไล่ลูกบ้านคนนั้นออกหาเรื่องขายตึกให้ได้สักทีโดยวันๆเขานั้นก็ไม่ทำอะไรคอยจับผิดคนโน้นคนนี้มันลูกเดียวขนาดรปภ.น่ะก็ยังไม่เว้นเดินเข้าไปสำรวจทุกซอกทุกมุมแต่รปภ.นั้นก็ค้านสุดใจบอกว่าเขาจะฆ่าน้องแมวไว้ทำไมก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเมื่อหลายวันก่อนเขาเห็นลูกบ้านไอ้หนุ่มตัวแม่เดินถือถังสีขึ้นไปเท่านั้นแหละอเดโมนั้นก็ตามสืบเข้าไปใหญ่เดินไปแอบซุ่มดูไอ้หนุ่มตัวแม่อยากรู้ว่าถังสีของเขามันเป็นสีอะไรซึ่งเขานั้นก็มีถังสีจริงๆแต่ว่ามันนั้นเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่สีเขียวที่ติดอยู่ที่อุ้งเท้าแมวไอ้หนุ่มตัวแม่ที่เห็นว่าไหนๆอเดโมนั้นก็จุ้นขนาดนี้เลยไล่ให้เขาไปดูที่ห้องของมาดามโนนเพราะวันก่อนเขายังเห็นเธอยิงปืนอยู่เลยพอได้ข้อมูลมาเช่นนี้เขานั้นก็ตรงมาที่ห้องของมาดามโดยเธอน่ะก็เช่าที่นี้เป็นทั้งบ้านและชมรมหมากรุกเลยทำให้มีคนพลุกพล่านเดินเข้าเดินออกทั้งวันในตอนนั้นพอเห็นว่ามีคนในชมรมเดินออกมาอเดโมเลยจะรีบเดินเข้าไปแต่มาดามนั้นก็ไม่ยอมให้เข้าไป พร้อมกับต่อว่าและไล่อเดโมนั้นออกไปก่อนจะปิดประตูใส่หน้าเขาทันทีแต่อเดโมนั้นก็ไม่ยอมรีบกลับไปเอากุญแจมาไขห้องของมาดามและได้เห็นว่าเธอนั้นลืมล็อกห้องเลยถือวิสาสะเดินเข้าไปซึ่งมาดามที่ทุบห้องรวมกันเกือบทั้งชั้นมันก็ใหญ่โตโหฬารอเดโมเลยย่องปีนขึ้นไปดูและได้เห็นจังๆว่าชมรมหมากรุกที่ว่ามันดันเป็นซ่องขายบริการที่มาดามนั้นมีสต็อกสาวงามพร้อมกับลูกค้า VIP เขาที่เห็นเช่นนั้นก็เลยจะถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแต่ดันพลาดไปชนสัญญาณการขโมยทำให้เสียงกระดังไปทั่วตึกทำให้สาวขายบริการกับลูกค้าก็พากันวิ่งผ่านไปทั่วจนในที่สุดตำรวจที่มาดูสัญญาณการขโมยเลยยกขโยงพวกเขาไปที่สอนอทันทีส่วนอเดโมกับฟาเลียนั้นก็ดีใจที่ลูกบ้านนั้นปลิวไปอีกหนึ่งรายและตอนนี้ก็เหลือเพียงอีกแค่5ห้องเท่านั้นจากนั้นพวกเขานั้นก็ทำการสืบสวนต่อเลยโดยอเดโมนั้นก็ไม่ไหวแอบมาส่องความงามของแวนด้าทุกวันส่วนฟาเลียที่กำลังกลับมาที่ตึกเธอนั้นก็เกือบตายเพราะอยู่ๆก็มีกระถางต้นไม้น่ะร่วงลงมาเธอที่เดินเร็วนั้นก็รอดหวุดหวิดก่อนจะปรึกษากับพี่มองว่านี่มันเป็นการปองร้ายพวกเราแน่ๆแถมน้องแมวไม่พบการถูกยิงสักแผลพี่ที่รู้อย่างนั้นก็อยากหาคนผิดให้ได้ไวๆนี่ตอนนั้นอดิโมนั้นก็เห็นว่าลูกบ้านลุงป้านักดนตรีกำลังจะเดินทางไปเล่นดนตรีที่ต่างประเทศเขาเลยจัดการบุกเข้าไปในห้องลุงป้านักดนตรีพยายามลื้อนู่นลื้อนี่หาหลักฐานส่วนฟาเรียในตอนนี้พอเห็นว่านักบวชนั้นมาเคาะเรียกเธอก็รีบไปแต่งตัวเซ็กซี่พยายามเข้าไปแนบชิดเขาซึ่งนักบวชนั้นก็บ่นให้ฟังเรื่องที่พี่ชายของเธอชอบละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาไปคนโน่นคนนี้ในห้องเขาเลยขอให้เธอช่วยเตือนพี่ชายสักหน่อยและพอบ่นเสร็จนักบวชนั้นก็จ่ายค่าห้องที่เขาค้างชำระไว้2 เดือนฟาเลียที่ตกใจก็รีบโทรไปหาพี่ชายและเล่าเรื่องที่นักบวชนั้นมาจ่ายค่าห้องแต่ไม่รู้ทำไมอยู่ๆใจเธอนั้นก็หวิวแปลกๆพี่ชายที่สืบคดีอยู่เลยบอกกับน้องว่าถ้าหิวนักก็กินนักบวชไปเลยสิเท่านั้นแหละฟาเลียนั้นก็ปลุกไฟกระเฮี้ยนกระหือรือรีบตรงไปหานักบวชทันทีตัดมาที่อเดโมพอเดินออกมาที่ระเบียงบ้านของนักดนตรีเขานั้นก็เจอสีเขียวที่นักดนตรีนั้นทาไว้และมันนั้นก็เป็นสีเดียวกันกับที่อุ้งเท้าของน้องเหมียวแถมตรงนั้นยังมีกับดักอีกด้วยพอพบหลักฐานอย่างนี้เขานั้นก็ยิ่งรื้อค้นเข้าไปใหญ่และได้เห็นผงสีขาวๆคล้ายจะเป็นยาเสพติดเลยเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนจะรีบตรงมาเล่าให้น้องฟังแต่ในตอนนั้นเขานั้นก็ได้ยินเสียงฟาเลียร้องดังลั่นเลยเตรียมกล้องจะไปถ่ายกล่าวว่าเธอกำลังขึ้นสวรรค์อยู่กับนักบวชแน่ๆแต่ที่ไหนได้เธอนั้นนอนร้องไห้เพราะนักบวชไม่ชายตามองเธอเลยด้วยซ้ำอเดโมที่ไม่อยากให้น้องฟุ้งซ่านเขาเลยเปลี่ยนเรื่องชวนคุยเรื่องการเรื่องงานเพราะว่าเขานั้นเจอหลักฐานสำคัญเลยจัดการโทรไปแจ้งตำรวจสารวัตรที่ยุ่งเรื่องอื่นเลยไม่สะดวกมาจัดการเรื่องหมาหมาแมวแมวทำให้อเดโมเลยโทรตรงไปหากองปราบปรามยาเสพติดเท่านั้นแหละกองปราบปรามก็จัดการค้นรถของลุงลุงป้าป้ารุ่นเดอะซึ่งมันนั้นก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะพวกเขาได้แอบลักลอบขนยาเสพติดซ่อนไว้ในเครื่องดนตรีทำทีจะเดินทางไปเล่นดนตรีแต่ที่ไหนได้ไปส่งยานั่นเองจนข่าวการจับกุมในครั้งนี้มันนั้นก็ดังไปทั่วที่เหล่านักดนตรีรุ่นเดอะเป็นเอเย่นขายยาพอเห็นว่าลูกบ้านนั้นปลิวไปอีกหนึ่งรายฟาเลียนั้นก็ดีใจเวอร์ส่วนอเดโมเขานั้นก็มาค้นห้องของนักข่าวแต่ก็ไม่พบพยานหลักฐานใดๆแถมนักข่าวที่รำคาญก็เตรียมตัวจะย้ายออกไปจากที่นี่ จากนั้นเขานั้นก็มาส่องห้องของแวนด้าต่อเลยแวนด้าที่ตกใจนั้นก็กรีดลั่นแถมเธอนั้นก็กลัวไปหมดเพราะก่อนหน้านี้มีจดหมายหน้าตาแปลกๆส่งมาที่ห้องของเธอและเธอที่กลัวจนไม่อยากนอนคนเดียวเลยจะชวนอเดโมให้มานอนกับเธอที่นี่เขาที่ดีนั้นก็ใจหวิวอีกแล้วแต่ในตอนนั้นก็มีเสียงตึงตังมาจากชั้นล่างที่เป็นห้องของหนุ่มตัวแม่ส่วนในตอนนั้นฟาเลียนั้นก็เห็นชายแปลกหน้าสองคนที่เดินออกมาจากห้องของหนุ่มตัวแม่ทำตัวลับๆล่อๆเลยชวนพี่สะกดรอยตามพวกเขาไปจากนั้นคนแปลกหน้านั้นก็มาจอดรถที่ร้านอาหารทั้งคู่เลยใช้จังหวะนี้แอบค้นรถของพวกเขาก่อนจะพบว่าหนุ่มตัวแม่ได้มองเทงไปเรียบร้อยและพวกเขาที่สะกดรอยตามไปเรื่อยๆก็โทรเรียกสารวัตรให้มาที่นี่แต่กว่าตำรวจนั้นจะแห่มาเหล่าโคนันก็ต้องตามสืบสวนกันเองและเมื่อตำรวจนั้นเดินทางมาถึงคนร้ายนั้นก็รู้ตัวซะก่อนแถมยังยิงสวนตำรวจจนกระสุนนั้นก็รั่นใส่คนร้ายจนดับไปหนึ่งและรอดไปหนึ่งทำให้แค่คดีแมวมันนั้นก็ลากยาวไปจนถึงคดีฆาตกรรมลูกบ้านจนได้จากนั้นตำรวจนั้นก็เชิญพี่ชายของหนุ่มตัวแม่มาสอบสวนโดยพี่ชายนั้นก็สันนิษฐานว่าน้องน่ะเป็นคนหน้าตาดีและอาจจะเกิดเหตุหึงหวงทำให้น้องชายนั้นถูกฆาตกรรมซึ่งหลังจากคลี่คลายคดีได้ก็เหลือแค่เรื่องแมวและเหลือแค่ห้องของแวนด้าสองพี่น้องเลยจัดการสืบสวนกันเองจนได้เห็นว่ากล่องมิเตอร์ไฟฟ้าที่ห้องของแวนด้าที่มันนั้นมีเศษขนมปังพร้อมกับมดตายจำนวนมากพวกเขาได้สันนิษฐานได้ว่าแวนด้านั่นแหละที่เป็นคนวางยาพิษแมวของทั้งคู่และพวกเขาที่คิดว่าเดาถูกทางแล้วเลยบุกไปที่ออฟฟิศของเธอฟาเลียนั่นก็หมั่นไส้ความใสซื่อเลยจะตรงไปจัดการแวนด้าแต่เจ้านายชู้รักของแวนด้านั่นก็เข้ามาแทรกและถามหาความจริงจนแวนด้านั่นก็ยอมเล่าบอกว่าในคืนนั้นเธอตั้งใจจะใส่ยาให้หนุ่มแต่เขาดันเทเธอเธอเลยโยนขนมปังออกไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแมวนั้นมากินและเธอนั่นก็ไม่ได้ผิดอะไรซะหน่อยได้ยินอย่างนั้นเจ้านายชูรักของแวนด้าเขานั่นก็อยากจบปัญหาไวๆเลยจะใช้เงินปิดปากสองพี่น้องไปซึ่งฟาเลียนั้นก็รับเช็คใบนั้นมาแต่เธอที่หัวหมอกว่านั้นเลยมายื่นฟ้องต่อศาลที่บริษัทนี้ใช้เงินปิดปากเธอจนเรื่องนั้นก็เริ่มแดงทำให้มันนั้นก็สืบสาวไปถึงบริษัทสีเทาของชู้รักของแวนด้าแวนด้าที่เห็นข่าวเธอนั้นก็กลัวจะโดนเอียวเลยจะหนีออกนอกประเทศแต่หารู้ไหมว่าอาเดโมนั้นแอบอยู่ในรถเธอที่เห็นอย่างนั้นเลยใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์จัดการชวนเขาหนีไปพร้อมเธอและแม้ว่าอาเดโมจะหลงใหลได้ปลื้มเธอก็จริงแต่เขานั้นก็ไม่เอาด้วยเพราะว่าเขากำลังจะกลายเป็นเศรษฐีจากการขายตึกแวนด้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ขำก่อนจะยื่นของบางอย่างให้บอกว่ามันนั้นเป็นของสำคัญให้เขานั้นเก็บเอาไว้ก่อนเธอจะจุ๊บและบอกลาเข้าไปซึ่งสุดท้ายในกล่องนั้นมันคือเครื่องบันทึกเสียงที่มันนั้นมีเสียงห้องของหนุ่มตัวแม่ทะลุขึ้นมาในห้องของเธอและได้ยินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าอันที่จริงแล้วพี่ชายของหนุ่มตัวแม่ต้องการจะวางยาเบื่อน้องชายแต่แมวดันพลาดไปกินเขาเลยจัดฉากสร้างคดีฆาตกรรมชายรักชายเพื่อสวมรอยรับเงินประกันชีวิตของน้องชายนั่นเองจนในที่สุดคนร้ายตัวจริงนั่นก็ถูกจับกุมและตอนนี้ทั้งตึกนั้นก็เหลือแต่ห้องของนักบวชไหนๆนั่นก็ไม่ย้ายสักทีฟาเลียเลยจะชวนให้เขามาเป็นครอบครัวเดียวกันซะเลยก่อนเธอจะตรงไปนอนยกขายกแข้งต่อหน้าเขากะว่าจะให้นักบวชนั้นศีลแตกแต่ที่ไหนได้เขานั้นไม่สนใจ และบอกว่าในสัปดาห์หน้าเขากำลังจะย้ายไปประจำที่โบสถ์ทำให้ฟาเรียนั้นก็แอบเศร้าแต่อย่างน้อยๆนั้นก็มีข้อดีเพราะเท่ากับว่าตอนนี้ทั้งตึกนั้นก็ว่างทุกห้องเราก็จะได้ขายที่นี่สักทีซึ่งพอรู้อย่างนั้นทั้งคู่นั้นก็จัดการขายทันทีโดยมีทนายมาเตรียมร่างสัญญาแบ่ง 50-50 ให้กับสองพี่น้องคู่นี้ทำเอาทั้งคู่นั้นก็ยิ้มหน้าบานที่กำลังจะได้เงินคนละ500ล้านลีได้แยกย้ายกันสักทีแต่ในตอนนั้นที่ตึกชั้นบนอยู่ๆก็มีแสงไฟเปิดขึ้นเพราะในเมื่อแวนด้านั้นบริสุทธิ์เธอเลยกลับมาอยู่ที่นี่ทนายที่เห็นเช่นนั้นเลยจัดการฉีกเช็คทิ้งทันทีและหากยังมีผู้พักอาศัยพวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาขายตึกหลังนี้ก่อนแวนด้านั้นจะมองลงมาเห็นสองพี่น้องที่กำลังยืนเอ๋อแดกกันอยู่ทำให้เธอนั้นก็โคตรสะใจก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ใครจะรู้ว่าแมวตายทั้งตัวดันเอาใบบัวปิดไม่มิดซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.8 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป